อ่ะ ก็โจทย์ถามครับว่า f เจ็ด ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ แปด นะ แล้วก็ถาม f ลบเจ็ด โดยที่ fx ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ ax ยกกำลังเจ็ดนะ บวกด้วย bx กำลังห้า บวกด้วย cx กำลังสาม แล้วบวก dx แล้วก็บวก e นะครับ โดยที่โจทย์เนี่ยเขาให้มาแบบนี้เนาะ เราเนี่ยมีหน้าที่หา f ลบเจ็ดนะครับ คำถามแล้วเราจะหา f ลบเจ็ดได้ยังไงนะ แล้วเราจะหา f ลบเจ็ดได้ยังไง สมมติว่า fx เนี่ย x เนี่ยเราแทนมันลงไปใน x ด้วย เจ็ด นะครับ ตามเคสนี้นะครับที่โจทย์ให้มาก็คือ f เจ็ด เนี่ยจะมีค่าเป็น แปด เนอะ ดังนั้นถ้าเราแทน เจ็ด เข้าไปใน x เนี่ย อ่ะ เราแทน เจ็ด เข้าไปใน x เนี่ยนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะต้องมีค่าเป็น แปด เนอะ ดังนั้นเริ่มเลยครับ สมมุติให้ f เจ็ด เนี่ยเท่ากับ a แปด ยกกำลังเจ็ดนะ บวกด้วย b แปด ยกกำลังห้า บวกด้วย c แปด ยกกำลังสาม บวก เอ้ย เจ็ด นะครับ sorry sorry เจ็ด ยกกำลังเจ็ด บวกด้วย b เจ็ด ยกกำลังสาม บวกด้วย c เจ็ด ยกกำลังห้าก่อนเนาะ อ่ะ แล้วก็บวกด้วย d คูณเจ็ดนะครับ แล้วก็บวกด้วย e พี่จะยังไม่ ไม่คิดเลขนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะทราบครับว่าพี่ทำแบบนี้ทำไมเนาะ แล้ว f ลบเจ็ดเนี่ย อ่า f ลบเจ็ดใช่ไหมครับ f ลบเจ็ด ของเราก็คือแทนลบเจ็ดเข้าไปเนาะ ลบเจ็ดยกกำลังเจ็ดบวก b ลบเจ็ดยกกำลังห้านะครับ บวกด้วย c ลบเจ็ดยกกำลังสามบวกด้วย d คูณกับลบเจ็ดแล้วบวกด้วย e น้องสังเกตไหมครับว่าถ้าสมมติใช่ไหม เลขที่ยกกำลังเนี่ย ถ้ายกกำลังเป็นจำนวนคู่นะครับ ถ้ายกกำลังลบเจ็ดยกกำลังหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับลบเจ็ดเนาะ แล้วลบเจ็ดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับบวกสี่สิบเก้านะครับ ลบเจ็ดยกกำลังสามก็จะเท่ากับลบสองร้อยสิบ ลบสามร้อยสี่สิบสามใช่ไหม น้องสังเกตไหมครับว่าถ้ายกกำลังเป็นเลขคี่เนี่ย ลบยกกำลังเลขคี่ก็จะได้ลบเนอะ ลบยกกำลังเลขคู่นะครับ ก็ได้บวกนะครับ เหมือนกันครับ ในเคสนี้เหมือนกันเลยครับ อันนี้เนี่ยเจ็ดเนี่ยยกกำลังเจ็ดกับลบเจ็ดยกกำลังเจ็ดเนี่ย ค่ามันเท่ากันเนอะ ดังนั้นเนี่ย อ่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะได้ลบใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติพี่จับบวกกันนะครับ a เนี่ยก็จะหายไปเลยเนอะ a เนี่ย อ่ะ ในก้อนนี้เนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับ ก้อนนี้ก็เหมือนกันครับ พอยกกำลังเป็นเลขคี่เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ด้วยครับ แสดงว่าเหลือแค่ สอง อี นั่นเองเนาะ เหลือแค่ สอง อี นั่นเองนะครับ เหลือแค่ สอง อี นั่นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่น่าจะเปลี่ยนโจทย์นะครับ เป็น เป็นเลขห้าแล้วกันเนาะ สมมุตินะครับ เป็นเลขห้านะครับ โอเคนะ แล้วเราเขียนเลยครับว่า เอฟ เจ็ด บวกด้วย f ลบเจ็ด จะมีค่าเท่ากับ สอง อี นะครับ ก็คือ สอง คูณด้วย ห้า นะครับ สอง คูณด้วย ห้า ก็คือ เอฟ เจ็ด บวกด้วย f ลบเจ็ด มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ โจทย์บอกมานะครับว่า เอฟ เจ็ด เนี่ยมีค่าเป็น แปด เนาะ แสดงว่า f ลบเจ็ด เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ลบแปด ก็มีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ ก็เป็นคำตอบนะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เป็นโจทย์แข่งขันเนาะ โอเคนะ โอเคนะครับ